วันนี้นะคะเราจะมาวัดเต่ารางอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเราจะมาทอดกฐินกัน
วัดวังเตาราง
วัดเลยนะคะ
นี่ไงวัดวังเตาราง
โอเค
อ่ะถือซองไว้ด้วย
ตำบล ตา
นี่ไงไปตรงนู้นเลย วันนี้เรามาทำไมนะ
วันนี้จะมาทอดกฐินค่ะมาร่วมบริจาคเงินทอดกฐิน
ไป เข้าไปข้างในกันจ้ะ
ปะ
มากับน้องสาวคือสวยเหมือนเดิมค่ะ
แล้วหนูเอาน้ำลายแตะได้ไหม
ได้ เดี๋ยวเราไปถวายซองกฐินหลวงพ่อข้างในก่อนนะคะ
เชิญมากันนะคะทุกๆคนมาทำบุญกันนะ
ในศาลา ให้น้องสาวเข้าไปก่อนน้องสาวหุบร่มดิ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมบุญมาในวันนี้นะคะ แม่ชีบอกว่าให้มาถวายหลวงพ่อข้างใน วันนี้น้องสาวสวย ใช่จ้ะ รอบนี้มารอบที่สองค่ะ
สำนักสงฆ์
พาทุกคนมาชมบรรยากาศรอบๆวัดอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นการกลับมาครั้งที่2ค่ะ มารอบแรกนะคะ คลิปวิดีโอที่เป็นแนวนอนนะคะ สั่นลงไม่ได้เลยค่ะ ลงคลิปแนวตั้งไว้นะคะ รอบนี้มาถวายซองกฐินนะคะ กฐินกำหนดจัดวันที่5พฤศจิกาแต่ว่า มาก่อนนะคะ ที่เราเห็นอยู่นี่นะคะ ก็เป็นวิหารนะคะ สีขาวค่ะ รูปทรงนะคะ ฐานคล้ายเรือไทยโบราณนะคะ อันนี้มุมด้านนี้นะคะ เดี๋ยวจะไปถ่ายมุมอีกฝั่งหนึ่งมานะคะ แล้วก็เข้าไปในกราบพระในวิหารกันค่ะ ข้างในเย็นมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปกราบพระข้างในกันก่อนนะคะ อันนี้ย้อนกลับพาทุกคนมาดูตรงทางเข้าเดินเข้ามาใหม่นะคะ การก่อสร้างที่นี่นะคะ จะก่อสร้างคุมโทนด้วยสีขาวค่ะ ก็จะมีความนะคะ อ่อนช้อยงดงามมากค่ะ น้องสาว หามุมถ่ายรูปค่ะ วันนี้แดดก็ค่อนข้างร้อนนะคะ อันนี้ฝั่งนี้ ก็จะมีการตกแต่งวัดนะคะ เตรียมรับงานกฐินที่จะถึงนี้ค่ะ องค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ใครมาที่วัดเตารางนะคะ ก็มาทำบุญไหว้พระนะคะ มากราบหลวงพ่อแล้วก็ มาขอพร ขอโชคขอลาภองค์ท้าวเวสสุวรรณที่นี่ได้ค่ะ การก่อสร้างที่นี่นะคะ โทนสีขาวหมดเลย ค่ะ อันนี้ก็อีกด้านหนึ่งนะคะ ของศาลาที่เราเดินเข้าไปเมื่อสักครู่ หลวงปู่ทวด หลวงปู่สวง บรมครูปู่เทพโลกอุดร หลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า อันนี้เป็น ครูบาเจ้าศรีวิชัยค่ะ รอบศาลาการประเรียนนะคะ ฝั่งโน้นก็มี นี่ค่ะ โอ้ ตรงนี้ลมพัดเย็นสบายค่ะ อันนี้คือ ด้านข้างหรือว่าด้านหลังของศาลาเนี่ยนะคะ ลมพัดเย็นสบายมากเลยค่ะ ผิดกับเมื่อกี้ เพราะว่าตรงนี้มีต้นสักนะคะ นี่ ต้นสักหลายต้นเลย ก็เลยทำให้เย็นสบาย เนี่ยค่ะ นี่ก็จะเป็น ศาลา มีรถไอติมด้วยนะคะ แดดร้อนๆอย่างนี้ได้ไอติมสักถ้วยก็น่าจะดีจ้ะ เดี๋ยว พามาดูด้านหลังอีกรอบนึงนะคะ จะมีรูปปั้นจำลองนะคะ เป็นรูปปั้นวิถีชีวิต แต่ว่าก็จะ ตรงนี้เย็นมากๆเลยค่ะ ที่นี่ต้นสักเยอะนะคะ ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เมื่อกี้เดินมาจากด้านหลังนะคะ พอเดินมาข้างหน้าเพิ่งเห็นป้ายค่ะ ที่เราเดินผ่านมาเมื่อกี้นะคะ เป็นทางคนเดินวิถีชีวิตคนไทยโบราณค่ะ อุ้มลูกจูงหลาน บ่าหามือหิ้วหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินเดินด้วยเท้า หาบด้วยบ่าสองขาเดินดิน ได้หายสิ้นไปจากเมืองไทยทุกภาค ตั้งแต่พ.ศ. 2525 ทุกวันนี้นะคะ ก็คือแทบจะไม่เห็นเลย ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะ นะคะ แต่ว่าเมื่อกี้เดินมาจากทางนู้น ต้นทางอยู่ทางนี้ค่ะ เดินมาอีกหน่อยก็เจอป้ายนะคะ ต้นไม้โบราณนะคะ ภาคอีสาน ภาคกลางเรียกว่าพญากา เนี่ยค่ะ น่าจะเป็นต้นนี้ นี่นะคะ นี่จ้า เมื่อกี้ทางเข้าเห็นมีป้ายบอกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตรงโน้นว่า ต้นลักษณะนี้ไหม วนมาเจอค่ะ ใบไม้ใหญ่ที่สุดในโลก ลูกศรชี้ไปทางนู้น รอบที่แล้วก็มาดูไปแล้วนะคะ เราไปดู นี่ น่าจะต้นนี้ ต้นนี้แน่นอน นี่นะคะ ใหญ่จริงๆค่ะ เดี๋ยวเอา มือเจ้าของลองไป เนี่ยค่ะ ใบใหญ่จริงๆค่ะ อันนี้คือมือนะคะ แล้วก็อันนั้นคือใบไม้ ใบนี้ก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ ใบใหญ่มาก